รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แปดเหตุผลที่ว่าเรื่องต่อไปนี้ไม่ควรที่จะอวดชาวบ้านถ้าไม่จำเป็น ท่านผู้ฟังครับ กล่าวถึงการโอ้อวดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด การกระทำ ตลอดไปถึงเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ในบางครั้งการโอ้อวดสิ่งเหล่านี้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราดูดีขึ้นมาได้หรอกครับ แต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเราได้ โดยที่เราเองก็อาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อน และถ้าใครที่ชอบที่จะโอ้อวดทั้งสิบอย่างต่อไปนี้ ก็ขอให้ได้หยุดเสียครับ ก็เพราะว่ามันจะส่งผลเสียต่อตัวเราเองมากกว่าการที่จะเป็นผลดีครับ ทั้งสิบอย่างที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้าง ก็มาพิจารณาไปพร้อมกันเลยครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือการอวดฉลาด มันก็ไม่เป็นผลดีเลยครับ ก็หากว่าเราจะโอ้อวดว่าเราฉลาดอยู่ตลอดเวลา และถึงแม้ว่าเรื่องนั้นเราก็อาจจะรู้จริง แต่หากว่าไม่ถูกกาลเทศะ ไม่ถูกที่ถูกทาง มันก็อาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีครับ คนที่เขาฉลาด คนที่เขามีความคิดจริงๆนั้น เขาก็จะไม่คุยโวโอ้อวด ไม่อวดอ้างให้คนอื่นได้รับรู้ครับ แต่ทว่าเขาก็จะสามารถลงมือทำสิ่งนั้นออกมาได้อย่างดีที่สุดอยู่เสมอครับ ข้อที่สองก็คือการอวดรู้ หลายคนที่ชอบที่จะอวดรู้ หรือชอบที่จะพูดในเรื่องที่คนอื่นไม่รู้ในบางเรื่อง ทั้งที่ตนก็อาจจะไม่ได้รู้จริงด้วยซ้ำ ก็ถ้าเราไม่รู้จริงแล้ว ก็อย่าได้ไปบอกว่ารู้ให้ดูเท่เลยครับ ก็ถ้าไปพูดกับคนที่เขารู้จริง สุดท้ายแล้วเราก็จะกลายเป็นคนโง่ในทันทีครับ ข้อที่สามก็คือคนที่อวดเก่ง มีภาษิตที่ว่าเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า และก็ยังคงเป็นคำที่สามารถจะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยครับ ก็มีสัจธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นความจริง ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในโลก ก็ยังมีอีกหลายคนที่เขามีความคิดและความเก่งมากไปกว่าเรา และถึงแม้ว่าเราจะมีความเก่ง มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆจริงๆ แต่การที่เราเที่ยวไปอวดเก่งกับใครต่อใครนั้น มันก็มักที่จะเป็นผลเสียมากกว่าการที่จะเป็นผลดีครับ ข้อที่สี่ การชอบอวดดี คนที่ชอบอวดดีในเชิงยกตนข่มท่าน อวดว่าดีกว่าเขา ดีมากกว่าคนอื่น ส่วนมากนั้นก็มักที่จะไม่ค่อยมีใครเขาอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในตอนที่ลำบากครับ เพราะธรรมชาติของปุถุชนโดยมาก ผู้ยังเจือไปด้วยกิเลส มีความริษยา ก็ไม่มีใครที่จะชอบให้ใครได้ดีไปกว่าตน ก็ถึงแม้ว่าเราจะมีดีจริง ก็อย่าได้ยิง อย่าได้ทะนงตัว เราจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวเองให้มีค่าอยู่เสมอครับ ข้อที่ห้า อวดเด่น ก็ถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีความรู้สึกว่าอยู่เหนือกว่าใครต่อใคร และแม้ว่าจะมีมากกว่าใครต่อใครเขาจริงๆ ก็อย่าได้อวดเด่นกับคนอื่นครับ อย่าได้อยากชิงดีชิงเด่นกับใครเขาเลย เพราะในท้ายที่สุดแล้ว การที่เราจะหาความปกติสุขในชีวิต จากการเที่ยวไปชิงดีเด่นดังกับคนอื่น มันก็แทบจะหาความสงบสุขในชีวิตให้กับเราไม่ได้เลยครับ ข้อที่หก การเที่ยวโอ้อวดผลงาน ก็เพราะหากว่าผลงานมันจะดีนั้น มันก็จะโอ้อวดตัวของมันเองครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวโอ้อวด ไม่จำเป็นจะต้องไปอวดอ้างว่าตนเองเป็นคนทำให้มันเหนื่อยเปล่าหรอกครับ ก็หากว่าเราทำผลงานได้ดี คนอื่นเขาก็จะมองเห็น และก็จะชื่นชมผลงานของเราเอง และตัวของเราเองนั้นก็สามารถที่จะพูดถึงผลงานของตนได้อย่างภาคภูมิใจ แต่ก็ต้องขอฝากเอาไว้ว่า ก็ไม่ควรที่จะยกผลงานของเราไปด้อยค่าผลงานของคนอื่น และก็ไม่ควรที่จะพยายามที่จะอยู่เหนือคนอื่น โดยการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเขาด้วยอคติครับ ข้อที่เจ็ด ก็คือการอวดรวย ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มั่งมีเงินทองมากมาย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอวดครับ ไม่จำเป็นจะต้องบอกให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าเรารวยมาก ก็ถึงแม้ว่าเราจะต้องการผลลัพธ์จากการเป็นที่ยอมรับจากผู้คนในสังคม แต่ผลลัพธ์อย่างหนึ่งที่เราก็มักจะได้รับกลับมาด้วย โดยที่เราไม่ต้องการจากคนหมู่มากนั้น ก็คือความรู้สึกอิจฉา แถมมาด้วยความรู้สึกหมั่นไส้ การอวดรวยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรหรอกนะครับ แต่คนที่เขามีมากและไม่โอ้อวดนั้น ก็มักที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากผู้คนรอบข้างมากกว่าครับ ก็ถึงแม้ว่าจะรวยแค่ไหน ก็เมื่อใช้เงินบริหารเงินไม่เป็นแล้ว มันก็สามารถจะหมดตัวได้กันทั้งนั้นล่ะครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และก็มาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่แปด คนที่ชอบอวดความลับ คนเราทุกคนนั้นก็ล้วนมีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันออกไปครับ ก็เมื่อเรามีความลับก็อย่าได้เที่ยวไปบอกความลับกับใครต่อใครเลยครับ ยิ่งเฉพาะกับบางเรื่องหรือกับบางคนด้วยแล้วมันก็จะไม่ทำให้เกิดผลดีขึ้นมาได้เลยครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ ในหัวข้อเรื่อง ฝึกสมาธิเพื่อชนะโลกไม่ใช่เรื่องของคนขี้แพ้หนีโลก ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าก็อาจจะมีบางคนที่ก็คิดหลงทางไปว่า เรื่องของการทำสมาธิเป็นเรื่องของคนขี้แพ้ เป็นเรื่องของคนแก่ หรือเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีอะไรจะทำ ก็ต้องขอเรียนให้ทราบกันไว้ตรงนี้เลยครับว่าหากว่าคิดเช่นนั้นก็เป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เพราะจริงๆแล้วเรื่องของสมาธิก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของคนเราทุกคนเลยล่ะครับ สำคัญกับทุกเพศทุกวัย ยิ่งถ้าเป็นเด็กๆนั้นก็ควรที่จะต้องมีเลยล่ะครับ ก็เพื่อที่จะให้เกิดความแน่วแน่กับการพุ่งจิตให้เรียนหนังสือรู้เรื่อง ถ้าเป็นคนที่ทำงานก็จะต้องฝึกสมาธิให้มาก ก็ถ้าอยากจะก้าวหน้าในอาชีพการงานและมีผลงานที่ดีงาม ก็ควรจะต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานครับ สำหรับคนที่มีปัญหาชีวิตก็ยิ่งจะต้องเร่งฝึกเลยล่ะครับ ก็เพื่อที่จะให้จิตนิ่งมีสติช่วยแก้ไขและก็พัฒนาสมาธิไปถึงขั้นที่เบิกบาน ทำให้เกิดปัญญาแล้วก็จะพบทางออกได้พบทางแก้ไขได้ในที่สุดครับ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้นก็ถ้าอยากจะพบกับความสุขที่แท้จริง สมาธินี่แหละครับที่เป็นด่านแรกที่จะต้องฝึกฝนจนแตกฉานไปในระดับต่างๆได้ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น แท้จริงแล้วพระองค์ก็ได้ทรงสอนเรื่องของสมาธิก็เพื่อที่จะให้เราเอาชนะโลกไม่ใช่เพื่อที่จะหนีโลกครับ ก็ขอเรียนให้ได้เข้าใจกันเสียใหม่และอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือบุญจากการสมาธิการเจริญภาวนาในทุกวันนั้น มันก็มากกว่าทานมากกว่าศีลเสียอีกครับ และเหล่าเจ้ากรรมนายเวรเขาก็พอใจเป็นที่สุดและก็จะให้อโหสิกรรมแก่เราโดยง่ายครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง กุญแจสามดอกของชีวิต ชีวิตไม่มีทางลัดมีแต่ความลับ ท่านผู้ฟังครับ กุญแจทั้งสามดอกที่ว่านี้ ดอกที่หนึ่งก็ได้แก่การยอมรับ ดอกที่สองก็คือการแก้ไข และดอกสุดท้ายก็ได้แก่การออกห่าง ก็หากว่าเรายอมรับไม่ได้ก็จะต้องลงมือแก้ไข และถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ก็ขอให้ออกห่างมาเถอะครับ คนที่มองโลกในแง่ดีก็คิดแต่ที่จะหัวเราะจนลืมที่จะอาฆาต คนที่เอาแต่มองโลกในแง่ร้ายก็คิดแต่ที่จะอาฆาตก็จนลืมที่จะหัวเราะ ก็อย่าไปถามคนอื่นครับว่าเพราะอะไร แต่ก็จงได้ถามกับตนเองครับว่าเรามีสิทธิ์อะไร ความห่างเหินก็เป็นสิ่งที่ใครเขาก็กลัวที่กลัวก็เพราะว่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า หรือก็ไม่แน่ว่าเขาก็อาจจะลืมเราไปแล้ว คนบางคนที่เขาดีต่อเรานั้นก็เพราะว่าเราดีต่อเขาครับ คนบางคนที่เขาดีต่อเราก็เพราะว่าเขารู้ในความดีของเรา และไม่ว่าจะเป็นความรักหรือมิตรภาพจุดหมายสูงสุด มันก็อาจจะไม่ใช่การได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเสมอไปครับ แต่ก็ควรที่จะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันมากกว่า ก็อย่าได้ไปหวังว่าใครจะต้องเข้าใจเราเลยครับ เพราะแม้แต่หัวไชเท้าและผักกาดขาวก็ยังมีคุณสมบัติและลักษณะที่แตกต่างกันไป ก็หากว่าเราเลือกที่จะเป็นไชเท้าก็อย่าหวังว่าจะเป็นผักกาดขาวได้ อีกอย่างหนึ่งการที่เราพยายามที่จะทำหรือจะเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเรานั้น มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากกับตัวเองครับมันก็ทรมานก็ถ้าเราไม่เรื่องมากเรื่องมันก็จะน้อยตามลงไปเองครับ ก็อยากที่จะให้เราได้ให้อภัยตัวเองและก็ได้ให้อภัยคนอื่นอยู่เสมอ ก็เพราะคงจะไม่มีใครหรอกครับที่เขาอยากจะโง่อยากจะร้ายอยากจะทำแต่เรื่องที่มันห่วยแตก จริงๆแล้วความรักและการให้อภัยนั้น มันก็มีความจำเป็นสำหรับมนุษย์ผู้ไม่สมบูรณ์แบบแทบจะทุกคนครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ